เล่นเกมอื่นกันหมดหรือยังไง
โอ้เมาส์ไอ้
ผมอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย
ฮะ
ของผมอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้
ไม่ก็ชวนดูเผื่อมีใครเล่น
โอ้
โอ้โหตีล้มล้อแม่งโคตรโกง
เซตสโมกเซตเออสโมกเซตบี
อ่ะ
แหมโทรงโทเทมแบบไม่สนใจเลยว่าฉันมาตรงนี้ อยู่ดีก็ได้แขวนแบบงง
ทำไมเป็นลินได้วะเนี่ย
ๆเฮ้ยไม่ได้แขวนสองคนในเวลาอันสั่นว่ะ เกินไปปะ
พี่ไปพี่ต้องไปไกลๆอะพี่จะได้สอง stack จริง
เอาเหรอ
ไอ้เหี้ยตัวอะไร
ๆเดโมพี่พี่เอาพี่อย่าไปดีพี่ต้องไปไกลๆอะ
ใช่เหรอ ดึงทีเดียวได้สองสแต็กอะนะ
ไม่ใช่เขาแขวนสองอยู่ตอนเนี้ย
อ๋อ
เอาแล้วพี่ก็เอา
เอา
<laughs> โน่ดึงทีเดียวได้สองสแต็ก
บูนโทเทมบั๊กเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่
เอ้ย
พังไม่ได้
มีคนโวยวาย
สุด
แบบอะไรบ้าง
ต้องใช้เซนส์เอา
ก็แบบที่มันเอาไปแก้ใช่ปะ
ๆนะ
แบบที่มันเอาไปแก้ใช่ไหมถึงที่มันไม่ได้
ใช่แล้ว
ยาเมากะ
อืมนะ
ใช้เซนส์เอา
เอาไปแก้
ใช้เซนเอาไม่เท่าไหร่อะดินี่มันทีเองไปหมดเลย
อะไรอะตายยากเหรอ เอ้ยไม่ได้หรอกเพราะเราตายยากแรงกว่า <laughs> Demogorgon ตายยากแรงกว่านะ
ตายยาก
นายจะมาตายยากแซงเราไม่ได้หรอกเราตายยากแรงกว่า นี่ไงเรา บอกแล้วเราตายยากแรงกว่าเธอเยอะ บอกแล้วว่าเราตายยากแรงกว่าเธอเยอะอ้าวอ้าวอ้าวยังไม่หยุดปั่น ยังปั่นอยู่ ยังมีความปั่นอยู่อ้าวจะหลอกขึ้นไงล่ะ นี่แน่ <laughs> กระโตน
เอ้ยเดี๋ยวผมรอ
อยากหัดเล่นหย่อยอะหย่อยมันเล่นยากปะ
ก็ พอตัวอยู่นะ
ง่าย พี่แขวนสามพี่ได้ stack เดียวอะ
นี่ไงล่ะ เอาเหรอ
อะไรนะโอ้โหมันมีแต่ลูกซองมันมีลูกซองเป็นกิโลเลย
ทำไมอ่ะพี่ก็ไปไกลแล้วนะ
โอ้
หนอ ไม่งั้นพี่แบบพี่แขวนอีกสองพี่ได้โมลีแล้ว
เอาได้แล้วนี่ไง
โอ้โหซ้ำกูจัง
น้องหย่อย
โอ้ยเหลี่ยมจัดเลย
นั่นไง
เฮ้ยไม่ถึง
โอ้โหถึง ถึงก็แย่แล้วพี่
ทำอีกดิ
พี่ยังไม่ได้วางท่อเลยอ่ะ
อุ้ย
โอ้โหด่านด่านนี้ ผมว่าวางแค่วางแค่ขึ้นลงบ้านใหญ่ก็พอแล้วมั้ง
โอ้ โหน่าเกลียด
พี่วาง
พี่รอเลยพี่รอเลยแบบรอกลับไปตีทีเดียวล้มอ่ะพี่ยืนรออย่าพี่ กลับไปตีคนช่วยแบบทีเดียวล้ม
ได้เลยครับน้องรอน
เอ้ยพี่อย่าเข้าไปใกล้นะ
น้องรักของพี่
อย่าเข้าไปใกล้ดิแย่ อย่าเข้ามาใกล้ตะขอดิ
แล้วโทเทมพี่อยู่ตรงไหนอ่ะ
พี่ไม่รู้
ไม่มีไม่มีโทรอ๋อขอโทษ
อ้าว นั่นไง
พี่อยู่ตรงอ๋อเนี่ยบ้านเหลี่ยมบ้านเหลี่ยม
ไปพี่ ทีเดียวล้ม
เฮ้ย นี่ไงล่ะ
โอ้
สะใจจริงๆเลย
ใครเล่นเกมมาหล่อนเนี่ยเหมือนกูเลย
ฮะ
ใช่ตะโกนมา
ได้ยินเหรอ
อย่าง
เหมือนกูเลย
อย่างชอบ
เปิดไมค์พอดี
อ้าว ยังปั่นอยู่ยังมีการปั่นอยู่ ทีเดียวล้มยังไงล่ะทีเดียวล้มทีเดียวล้ม หูจักบ่อหูจักบ่อ
อ่าเฮ้ยเอาบัตรซ้ายมาเฮ้ย
อุ้ยสแต็กสี่แล้ว
เฮ้ย อีกสักแตกเดียว
อีกทีเดียวเราจะอมหัว ทำไมไม่ได้อ่ะ
ไม่ใช่โทเทมหายก่อนนะพี่
โอ้โหเดียวเอง
ว้าฟ นี่ไงล่ะ <laughs> เป็นไงล่ะ
รอรอพี่รอรอโมลิรอโมลิ รอรอรอดึง เอาพี่ให้โมลิเหรอ
เนี่ยมันยังไม่ห้า stack เลย
เอาพี่ก็รอให้มันดึงคนนั้นไง
อีกสี่ ใช่แล้วแล้วพี่ก็มุดกลับไป
รอมันดึงเออ
เอา
พี่จะให้เสร็จจากเครื่องหนึ่ง นั่นไง
ไม่นะพี่
<laughs>
อะไรวะ
สะใจ ถูกใจใจเดียวใจเดียวถูกใจสิ่งนี้
เราเทมตู้ม
โอเต็ม
มาแล้วพี่เบา
โอ้แล้วเจ็บหมด
นี่แน่พี่เบามาให้อมหัวซะดีๆข้า
โอดิน
นี่แน่อมหัว <laughs> แตกหนึ่ง
หนูไม่เคยเล่นหย่อยเลยอ่ะ
มันยากอยู่นะ
โอถ้าไม่โดนพิษไวเปอร์
ไม่ยากหรอ
นี่แน
เขาต้องใช้สายมาพี่จัง
่
ผมยังไงก็ได้
โอ้เจอตัวใหม่สองตัวแล้วหนูอยากกดออกเลย
ค่า
อืมไปเจอโทเทมบักแล้วหนูอยากจะร้องไห้
โอ้จบแล้ว
แล้วก็เอาด่านไปเล่นเอง
ต้องคาดเดา
เฮ้ยพี่ฆ่าไปสองคนแล้วอะรอนพี่โหดจัด
มัน
โอเคแม่งไม่มีใครมาถอดโทเทมเลย
ฟังเสียงเท้าอะ
ฟังแล้วแต่ว่าแบบมันฮิวกันไวด้วยอ่ะมันเอาฮิวไวไปอ่ะ
<laughs> อยู่บ้านเล็ก
อยู่ไว้โทเทมอะไรโทเทมหายที่เอาไปแก้นะ
ไม่ใช่เอาฮิวตัวเองไวกับกล่องพยาบาลไปอ่ะ
อ๋อ
แม่งก็ไวกันแล้วปะวะ
เอ้ยไม่โดน
อืม
ไปไหนแล้ว
อ๋อ
เอาหลงหลงทางเสียเวลา
เอาไม่เล่น
เข้าตู้เปล่าพี่
ใช่หรอ
รอยเท้ามันหายไปเลยอะ ไปไหนวะ
โทเทมบาบู
มีหรอไม่เห็นจุดเลย ไม่ใช่โดดลงมาหายไปเลย
ใช่โดนมาหายเลย
ไม่เล่นวะ ตัวใหญ่อะเล่นยังไงนะคือเราต้องเดินจีตูดมันเหรอ
ที่ขวาใช่ ที่ขวาให้ใช้สแต็กให้คุ้ม
เอ้ยมันอาจจะเสร็จอ่ะ
เธอแตกมันมีกี่แสน
นี่แน่
มีสาม
นี่แน่
เลื่อยเลื่อยทีก็
แอดออนก็ใส่มามั่วๆเนี่ยไม่แกนะ
อ๋อ แต่ถ้าใส่ add-on แดงมันจะใช้ให้หมดในทีเดียวเลย
ขอแบบ ขอแบบตรงกลางนะ
จะเลื่อยยาว
ขอแบบตรงกลางนะ
ดีหรือไม่ดี
ๆแต่ว่า add-on แดงไม่ได้เก่ง
อืม
ได้แล้ว ย่อย
ไม่ต่างอะไรจากกดแดง
พี่แดกหัวไปหลายคนแล้ว <laughs>
เสียงขำเขาดิ
พี่แดกหัว
เรียบร้อยคนสุดท้ายลงท่อ
พี่เดียวขำอร่อยมากอะ
เอาเล่นตัวอะไร
ทิกเตอร์ครับ
แคร์ฟูเอ็ก
เมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมเล่น The Plague อะแล้วเจอด่านอ่าแบทแฮมอะ
อุ้ยพี่เจอโท่น้องชาย
พี่เจอบ่อยละ
ผม ผมตีล้มสี่แล้วก็แขวนทีละคนเลยตอนช่วงท้ายเกม
พี่เจอท่อ
ผมเอาผมเอาทำ quest ไอเนี่ยทำให้ survivor กรีดร้อง
โอเค
ก็เลยเอาล้มตีล้มร้องไป
คือเออ
เขาเขาไม่ล้างนะพี่เขาไม่ชำระโมลีไปแล้ว
หนูขึ้นแรงเงินแล้วอ่ะหนูไม่อยากขึ้นแรงเงิน killer เลยอ่ะอย่ามาเอาไก่แกแม่งด่านเนี้ยเนี่ย
เอาด่านนี้ออกจะดี
พี่มันบักโทเทม
แกะไม่ได้ใช่ไหม
ใช่หรอ
เออ
ด่านอะไรนะพี่เมาส์กลับเหรอ
ใช่
จ๊ะเอ๋ โดนแดกหัวแน่นอน
อ๋อถ้าเรากดเลื่อยไม่สุดมันจะไม่เลื่อยใช่ไหม
โอ้โหโมลีสี่
โอลิซี ขอแบบ
อ้าวถามจริง
ขอแบบหน้าประตูเลยได้ปะ
เราเป็นฆาตกรคอนะรู้ไหม
เฮ้ย
<laughs> อะไรวะ อีเวลลี่ฆาตกรคอน
แดกหัว
ป่าคอนเลยพี่อีเวลลี่ป่าคอน
เฮ้ย
แดกหัว
มันชนกำแพงแน่ ต้องรักษาระยะขอบดี
โอ้โหเหี้ยโคตรโหด
ถ้าเล่นฮิเวลลี่เล่นโอนี้ดีกว่า
โคตรโหด
ๆเฮ้ย
มันกว่าเยอะ
โอ้แล้วแรงผมจะได้เลย โอ้ได้อยู่
น้องซานปิดประตูดี
โหด โหดจริงว่ะ
เก็บสี่ไม่ได้ได้ไงพี่
จี จี ว่ะ มันโหดจัดเลยอ่ะ
เชื่อไม่มีใครไปแกะโรเทม
ไม่มีใครแก่โทเทมเลย
ๆจะฟาร์มโควิด